สวัสดีครับขณะนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับที่ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาส่งรถ ตัดหญ้าครับ จี สี่สิบ คันที่หกของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะเอาลงรถ ประกอบแฮนด์เข้ากับตัวรถสักครู่นะครับ ก็ จะลองให้ลูกค้าได้ดูครับ เป็นสวนผลไม้นะครับ ฝนตกเล็กน้อย ทดสอบได้ บ้านลูกค้าที่มาส่งจะเป็นสวนผลไม้นะครับมีต้นทุเรียนต้นมังคุด ลองกองก็มีครับ นี่ครับ หญ้าครับ ขึ้นเยอะครับ รอชมตอนตัดได้เลยนะครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับแฮนด์สูงต่ำแล้วก็เวียงซ้ายเวียงขวาได้ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดของโรตารี่ ตัวนี้เป็นชุดของเครื่องครับ สมมุติว่าโรตารี่ตัวนี้ครับ มันเวลาเราจะขึ้นโรตารี่ เราต้อง เร่งเหมือนเร่งเร่งเหมือนสตาร์ทครับ ถ้าเราเร่งเบาอย่างเงี้ยครับ เวลาขึ้นโรตารี่ ระยะการออกตัวมันจะทำให้สะดุดมันอาจจะรถดับได้ เราก็เร่งขึ้นสุดแล้วก็เราค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขึ้น ทีเดียวแล้วก็ขึ้นเสร็จปุ๊บ ตัวนี้เป็นคันเกียร์ครับ ก็อยู่ตรงกลางเป็นเกียร์ว่างครับ ตบเข้าไปสุดจะเป็นเกียร์หนึ่งครับ ตบออกสุดจะเป็นเกียร์สองครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหยุดรถครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเดิน
ให้รถเดินใช่ไหม
ใช่ครับผมรถเดิน ถ้าเวลาเราเราอยากจะหยุดแบบฉุกเฉินเราก็กำตัวนี้ได้ครับ สมมติว่าหยุดเวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปลอง
เดี๋ยวไปลองเลยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้กำลังเดินรถมานะครับ บรรยากาศสวนผลไม้เมืองจันทบุรีครับ โอ้ต้นทุเรียน
ถ้าเราแบบนี้เราก็หญ้า ถ้าหญ้าแบบหญ้าเล็กๆเรา เรา เครื่อง ดี ดี ถ้าเราถ้าเรา อันนี้เราใส่เกียร์แบบ ช้าก่อนเดี๋ยวถ้าเราเกียร์แล้วก็ ใส่ตัวนี้ครับมันจะ balance
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันที่หกของเราที่ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับ จุดหมายอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ ตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ ห่างจากจุดนี้ ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า กิโลครับ ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมง จะถึงลูกค้าครับ อาจจะเป็นส่งวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เช้าครับ แล้วก็เดินทางกลับ ร้านดูดีการเกษตรครับ